สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมติววันนี้ผมจะมารีวิวมังงะปรสิตนะครับ ซึ่งถ้าชื่อเก่ามันน่าจะชื่อปรสิตเดรัจฉานนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค ก็เล่มนี้มี หนึ่งถึงแปด เล่มนะครับ เพราะว่ามันใหญ่มากไม่รู้แต่ก่อนมีกี่เล่มนะ แต่ณปัจจุบัน หนึ่งถึงแปด เล่มจบนะ ใหญ่ขนาดนี้เอาดิ เนี่ยดูความหนาดิ ผมไม่รู้นะทุกคนเห็นในนี้มันหนามากว่าแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่านอกกล้องเนี่ยแม่งใหญ่มากเลยนะ เอมา ด้านหน้าก็จะเป็นมือนี่ รูปปกมือ มือแบบมีลูกตาอยู่นะครับ อ่ะ เล่มที่หนึ่ง อันนี้ก็นี่ดูราคาดูราคาทุกคน สองร้อยหกสิบบาทนะครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า เป็นเรทสิบแปดบวกนะ เป็นแนว horror แล้วก็ดราม่า mystery แนวแอคชั่นทุกคนน่าจะรู้กันดี เรื่องนี้ก็เป็นของค่ายสยามอินเตอร์นะจ๊ะ โอเค ส่วนหน้าปกก็สวยดี หน้าปกเออลืมบอกมันเป็นแบบห่อพลาสติกนะ แบบเหมือนห่อปกมาให้แล้ว ถือว่ามันคุ้มไหมสองร้อยหกสิบ ผมไม่แน่ใจแต่สำหรับผมคุ้มนะ ดูดิ มันห่อปกมาแบบพรีเมียมเนี่ย นี่เป็นไง ซึ่งไอตัวพิมพ์อักษรนี่มันจะอยู่ใน อยู่ตรงปก อ่าเขาเรียกว่าปกพลาสติกนะ มันจะไม่ติดอยู่ในไอ้นี่นะ ในภาพปกแบบไอ้ตรงมือเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมผมยื่นออกมาปุ๊บเห็นไหมตัวพิมพ์มันจะอยู่ตรงตรงแคบไอ้ปกพลาสติกนะครับผม อ่า ประมาณนี้ ไม่อยากแกะออกมานะครับ เขียดเก็บใส่นะ โอเค ข้างนอกก็ประมาณนี้ ข้างนอก ไม่มี เอ้ย ไม่มีบอกเนื้อเรื่องเกริ่นอะไรนะครับ เอ้ยทำไมปกมันไอ้นี่จังวะ จะออกจากเล่ม ไม่มีเนื้อเรื่องเกริ่นอะไรนะครับผม ไม่เหมือนแนวอื่น เอ้ย ไม่เหมือนเล่มอื่นๆ อ่า นี่ สันปก ปรสิตหนึ่ง อันนี้ชื่ออาจารย์นะครับผม ฮิโตชิ อิวาอากิ นี่ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในอะไรดีกว่า อ่ะ ก็เนื้อเรื่องคร่าวๆของเรื่องปรสิตภาคหลักก็เป็นเกี่ยวกับเจ้าตัวมิกิใช่ไหมล่ะ ที่มีปรสิตอยู่ อ่า ลง อยู่มาดีๆ ลงมาโลกไม่รู้ใครมาสั่งเหมือนกัน มันก็ยังไม่เฉลยปมว่าใครคือตัวบงการในปรสิตแบบที่ส่งมาบนโลกนะ แล้วมันก็ ก็เข้าไปที่ตัวหลักนะครับ ตัวเอกอะชื่ออะไรวะ ชีจิ เออ เข้าไปที่มือ ตอนแรกพระเอกมันเกือบจะโดนที่หัวแหละ แต่ว่ามันใส่หูฟังอยู่มั้ง อืม แล้วมันก็เลยต้องเข้าที่แขนอะไรสักอย่างแหละ ผมลืมแล้ว ก็คร่าวๆประมาณนี้แหละ เนื้อเรื่องมัน อันนี้คือภายในรูปเล่ม เออ มีภาพ ภาพสีเลยนะ ไม่ ไม่ทั้งหมดนะครับ ภาพสีมี มีเป็นแค่ช่วงเริ่มๆประมาณนั้นนะครับผม อ่า ประมาณนี้ โอ้ แต่ถ้ามีภาพสีนี่ก็เฟี้ยวนะ นี่อ่ะ ประมาณนี้ ตอนที่หนึ่งบุกรุก อันนี้คือตอนเกริ่นนำ ประมาณนี้เลย มันไม่ได้มีทุกหน้านะเนี่ย อ่ะ อย่างเช่น โอ้โห เหมือน เหมือนไวรัสโคโรนาอย่างนั้นเนี่ย แม่ง นี่ อันนี้คือตัวปรสิตนะ เป็นไง ตัวปรสิต อ่านี่นี่ตอนที่ชินอิจิโดนนะครับอ่า ไม่รู้เป็นการ spoil ไม่น่าจะเป็นการ spoil คือมันเป็นจุดเริ่มต้นนะโอเคปิดไปแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวจะ spoil หนักไปกว่าเดิม มาเดี๋ยวผมให้ดูอีกเล่มอีกเล่มหนึ่งเล่มสองผมซื้อมาทั้งหมดแปดเล่มก็โดนไปหลายพัน <laughs> โดนไปหลายพันนะนี่อันนี้เล่มสอง ภาพปกจะแบบว่าหูหยีหยีมานิดนึงนะครับ หยีหยีมานิดนึง โอเคก็สันปกก็ยังเหมือนเดิมอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอุ้ย นี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ตรงปกนี่ก็ยังเหมือนเดิม นี่ ที่มันเป็นแบบรอยพิมพ์นะครับโอเค นี่โอ แต่ไอ้นี่มันค่อนข้างหล่นง่ายไปหน่อยว่ะไอ้นั่นน่ะไอ้ปกมันเนี่ยแม่งลื่นหลุดง่ายไปหน่อย อันนี้ก็คือตัวไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวอะไรผู้หญิงลืมไม่ได้ที่มันตั้งท้องตั้งครรภ์นะครับตอนแรกเหมือนจะร้ายอยู่ดีก็เป็นคนดีใช่นะครับ เออ อ่า อ่า นี่ตัวเอกซึ่งผมชอบนางเอกเวอร์ชันแอนิเมชันมากกว่านะครับแต่พระเอกได้หมดอะหล่อหล่อเหมือนกันทั้งหมดแต่นางเอกชอบเวอร์ชันแอนิเมชันมากกว่าวะ นะนางเอก อันนี้ก็ โหเรื่องนี้มันตั้งแต่ปีไหนล่ะนางเอกสมัยนั้นก็แนวแนวนี้กันหมดนะครับนะ <laughs> เนี่ย โอเคแต่ตอนนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แหละหอมปากหอมคอ ซื้อกันได้นะเนี่ยราคาสองร้อยหกสิบนะครับไม่รู้ว่ามีแบบ อ่าเขาเรียกอะไรวะยกแพ็คขายแบบ ไอ้นี่หรือเปล่าแบบมีเส้นเนี่ยอันนี้ผมซื้อว่าแบบมือหนึ่งนะไม่ได้ซื้อแบบว่ามีสันมีเขาเรียกอะไรวะ มีอะไรวะเออผมลืมแล้วที่มันมีเส้นๆตรงนี้สีน้ำเงินอ่ะเออ นะถ้าได้ราคาถ้าได้อันนั้นมาราคาอาจจะลดมานิดนึงนะครับโอเควันนี้ก็ ลากันไปก่อนสำหรับการรีวิวปรสิตภาคหลักถ้าพูดจางงยังไงก็ขออภัยนะครับผม ติชมกันได้นะอาจจะมั่วๆหน่อย คลิปนี้โอเควันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณครับจุ๊บจุ๊บ